บัติเลย อย่างนั้นไม่ใช่วันแลละเนอวันเน่ง เขามีงานตลิ่งชันก็ใครเล่าที่หาเพลง ดอกนาสมบัติเอ้ย ไอ้สมบัติปฏิแกเอ้ย มาวันนี้
ว่ายังไงอีโรคจิต
รุ่งจิต ไม่ใช่โรคจิต
โรคจิตแหละ ถ้ามึงยังเรียกกูไอ้สมบัติปฏิแกะ
คนหาเพลงน่ะชื่ออะไร แกรู้ไหม พอใจดี มีเงินน้อยวันนับ อย่าให้มีวันนับวันนน ฉันก็ไม่หาไรคู่ขายปลาทูไรเข่ง ตอนจะพาไปหาเพลงเขานำกันไปเท่าไรคน ไปเท่าไรคน เราไม่ให้ไรเขิน
เวลารำน่ะ มึงอย่าทำตูดเด้งมาหากูอย่างนี้
ทำไม
ถ้ามึงทำตูดเด้งมาหากูอย่างนี้ มึงเสร็จกูนะอีลำไย นี่ อาจารย์ไอ้บอส
ว่างั้นนี่บอส
ก็ยังเต้นอย่างนี้เลย มาเสร็จ
ไรค่ะ เล่นเพลงมันก็สนุก อันนั้นก็ลูก อันนี้ก็หลาน จักว่าใครหาหมดเพลงมาตลิ่งชัน โอ้ย ดูรูปร่างเขาก็หล่อ พี่บัสเอ้ย ทาเครุเอ้ย
โอ้ย บ้านี่รถถังเธอไป ทาเครุวานาเว
เอ้า แกกับทาเครุ เดฉันที่เป็นรถถัง
รถถัง โอ้ย รถถังตัวน้อยๆ ไม่เคยอ้วนอย่างนี้
วันนี้เขามีเพลงหา อย่างนั้นแกรู้ไหมเล่าว่าใครเป็นคนหาเพลงนอ แต่คนหาเพลงนั้น วันนี้จะให้เอาเมียน้อยเป็นหมอเพลงเนอ
คนหาเพลงนั้นกี่ให้เอาเมียน้อย วันนี้เป็นหมอเพลงเนอ
จะให้เอาเมียหมอเพลงเลยวันนี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จะให้คนหาเพลงเอาเมียหมอเพลง
มันไม่ใช่
อะไร
ให้
คนหาเพลง
คนหาเพลงเอาหมอเพลงเป็นเมีย ไม่ใช่เอาเมียหมอเพลง
ทำไมล่ะ
ถ้าเมียหมอเพลงมันก็จะโดนเมียพ่อกูนี่ดิ นี่ เมียหมอเพลงอยู่บ้านนู่น ให้เอาเมียเป็นหมอเพลง ต้องว่าอย่างนี้ จีให้เอาเมียน้อยเอยเป็นหมอเพลงเนอ มาเล่นตลิ่งชัน ก็ไม่มีใครหาดอก ก็มีแต่พี่ยนต์นี่แหละ แกหาทุกที่มาเล่นวันนี้ แม่บุญเสนอพี่ยนต์ติดต่อหมอเพลงหน้าปันแขกทวายังเพลงเนย ว่าไม่มาตกเอ่ยมาหล่น คือพี่ยนต์โทรหามาหลาย หมอเพลงก็อย่างใจง่าย ฮัลโหล ฮัลโหลก็มาเลย ฮัลโหลก็มาเลย เพลงโคราชก็มาเล่น
เดี๋ยว เดี๋ยว ขอถามสักคำเถอะ ตลิ่งชันก็มาตั้งแต่หลายปีแล้ว
นานแล้วนี่ ไม่ได้มานาน
เออ แต่ว่าหาเพลงวันนี้พี่ยนต์คนหา สัญญาก็ไม่ทำ
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
มัดจำก็ไม่ติด
ไม่มี
ก็สักเผื่อเองเล่นเสร็จแล้วเขาไม่จ่าย เองจะทำยังไง
เราจะยึดร่างของคุณแม่เจียมเอาไว้เป็นประกัน ถ้าเขาไม่จ่าย เราไม่ให้เผา <laughs> โอ้ย มันกี่เมน <laughs> ก็มาเลยเด้อีเมตตาลอยเนื้อไม่ทำเอ่ยมาลวง เลมาอาลอ ไม่ซ้ำแค้นซ้ำขับซ้ำหาบซ้ำขน ก็คนหาเพลงที่ต่อเพลงก็ชื่อพี่ยนต์ แกหาบ่อยคักอย่างสำคัญเนาะ แต่เสียอย่างเดียวในวันนี้รุ่งจิตเอ้ย พี่ยนต์ถึงว่าจะสนิทก็หมอเพลงนำ แต่ว่าก็ไม่ได้มัดจำมา ก็หมอเพลงนั้น บัดพอเองเล่นเลิกไป จักเขากี่จ่ายไม่นอค่าเพลงนอ